ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ เจ๊กุ้งได้แมวจรมาตัวหนึ่งนะคะ ชื่อแมวอ้วนนะคะ น้องแมวอ้วนอยู่กับเจ๊กุ้งสองปีนะคะ อยู่กับสองอยู่ด้วยกันสองปีค่ะ แล้วเราก็มาพบว่าน้องป่วยนะคะ นะคะ ป่วย ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ น้องป่วยเป็นมะเร็งนะคะ อยู่กับเราสองปีแล้วเราก็มาทราบว่าป่วยเพิ่งมีอาการนะคะ น้องเป็นแมวแก่นะคะ เป็นแมวแก่ค่ะ มาอยู่กับเราก็แก่แล้วค่ะ แต่เราก็รักนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา เราก็พาน้องไปรักษานะคะ สุดขีดเลย พาน้องไปรักษาสุดขีดนะคะ คุณหมอก็บอกว่าให้เอาซื้อกรงนะคะ มาใส่น้องไว้ นะคะ ซื้อกรงมาใส่น้องไว้ ให้น้องนอนในกรง เราก็ทำตามนะคะ ทำตามทุกอย่างเลย ยื้อน้องสุดๆเลยค่ะ นะคะ ให้ยา พาไปหาหมอ ถึงเขาจะอยู่กับเราสองปีเนี่ย แต่เราก็ผูกพันนะคะ เราก็ผูกพันแล้วเราก็รักน้อง รักน้องมากนะคะ พยายามยื้อสุดๆเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ยื้อไม่ได้นะคะ น้องก็ต้องจากเราไป ซึ่งเราก็เสียใจมากๆนะคะ เสียใจมากๆเลย เรายื้อสุดขีดเลยค่ะ เราให้อาหารเสริมน้องนะคะ ให้ยา ดูแลน้องนะคะ น้องมาหาเราเนี่ย ตอนน้องอายุเยอะแล้วนะคะ มาหาเราเนี่ยเป็นแมวแก่แล้ว ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้อยู่ตรงไหนของโลกนี้นะคะ มาหาเราช้าจัง ยื้อสุดขีดนะคะ ยื้อสุดขีดเลย น้องมีอาการตอนกลางคืนนะคะ ลูกชายเจ๊ก็พาไปหาหมอ ไปหาหมอตอนกลางคืนดึกเลยค่ะ น้องมีอาการนะคะ เราก็พาน้องไปหาหมอดูแลน้องนะคะ น้องก็เริ่มมีอาการนะคะ สังเกตดูตัวจะบวมๆนิดนึง เราก็รักและก็ผูกพันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ให้อาหารเสริมนะคะ ผสมยาตามที่คุณหมอสั่งทุกอย่างเลยค่ะ ให้ตามที่คุณหมอสั่งทุกอย่างนะคะ ดูแลน้องจนวินาทีสุดท้ายเลย สุดท้ายเราก็ยื้อไม่ได้นะคะ น้องก็จากเราไปค่ะ หวังว่าคงเกิดมาเป็นสมาชิกเราใหม่นะคะ น้องเป็นแมวจรค่ะ แมวจรแก่ๆ
นิดนึงลูก
ค่ะ แล้วก็ดูแลนะคะให้อาหารเสริมกับยาตามที่คุณหมอสั่งเลยค่ะ
นิดนึงอีกนิดนึง ไม่เอาแล้ว
สุดท้ายยื้อไม่ได้นะคะ เจ๊กุ้งก็เลยมาอัปเดตอาการดู แล้วน้องก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ เจ๊กุ้งก็เอาน้องไปฝังไว้ ในบ้านเจ๊กุ้งนี่แหละค่ะ ในรั้วนะคะ ใต้ต้นไม้บ้านเจ๊กุ้ง เพราะเขาคือสมาชิกเราเนาะ เขาน่าจะเจอเราเร็วกว่านี้นิดนึง ค่ะ ไม่ยอมทานแล้วค่ะ ไม่ยอมทานแล้ว เป็นความรักความผูกพันนะคะ มาให้ดูความรักความผูกพันนะคะ แมวจรแก่ๆค่ะ แต่ตอนนี้เจ๊กุ้งก็ได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มนะคะ ก็เป็นน้องแมวจรจิกโกนะคะ มาเพิ่มหนึ่งตัว หวังว่าน้องคงจะกลับมาเป็นสมาชิกเราใหม่นะคะ น้องแมวอ้วน มาให้ดูอาการของน้องค่ะ ยื้อไม่ได้จริงๆค่ะ สุดท้ายก็ยื้อไม่ได้นะคะ น้องก็จากไปอย่างสงบค่ะ เจ๊กุ้งทำคลิปนี้นะคะ เพื่อไว้ระลึกถึงน้องค่ะ เวลาเจ๊กุ้งคิดถึงน้องเจ๊กุ้งก็จะมาดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดู น้องแมวอ้วนของเจ๊กุ้งนะ ขอบคุณค่ะ